เข้าบ้านกลางกับขี้โอน
บ้านคำพีน้อยแหละ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ
ตามบ้าน
มาทำบุญที่วัดนะคะ วันนี้นะคะ ลงมาทำบุญนะคะ
บ้านขี้โอนบ้านกลาง
เมื่อวานนะคะ ทำบุญที่บ้านนะคะ วันนี้ทำบุญที่วัดนะคะ ลงมานะคะ ทำบุญที่วัดนะคะ
บ้านนาผือมันก็
มัน
มีพระครูนะคะ สามรูปนะคะ อยู่ที่วัดนี้นะคะ สี่รูปนะคะ
บ้านแต่บ้านบอก
เพราะว่าหลวงพ่อนะคะมา
ไม่เคยเห็นจักเทื่อ บ้านนาผือโพนตูมนะ
ตอนนี้พระกำลังฉันภัตตาหารเช้านะคะ วันนี้
เจ้าว่าเพิ่นเฒ่าเฒ่าเราไปนอนเฝ้ากองไฟอยู่
วัดนาผือก็ต่อบ้านคำพีน้อยแล้ว
เมื่อวานนะคะ นิมนต์พระมาเยอะค่ะ 12 รูปนะคะ แต่วันนี้นะคะ ลงมาทำที่วัดนะคะ ก็มีพระสี่รูปนะคะ
คือว่าใช้ภาษาอันเดียวบ่ ตามบ้าน บ้านกลาง
กำลังฉันภัตตาหารเช้านะคะ ตอนนี้ค่ะ
เออ บ้านหนองบ่อก็ใส่บะอันเดียวเนาะ
ใส่คนละบ้าน
คนละบ้านนะ บ้านกลาง
กับบ้านกลาง บ้านขี้โอนกับบ้านขี้โอน
อ๋อ แต่ก็คือว่าใช้ภาษาเดียว
ภาษาพัดไก่จนมาเหย
ภาษาอยู่กับพี่น้อง
ค่ะ พระกำลังฉันข้าวนะคะ ตอนนี้นะคะ แขกเหรื่อที่ลงมาก็พากันทยอยกลับแล้วนะคะ เหลือไม่กี่คนเลยนะคะ ที่อยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าลงมาทางวัดมันก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ถ้าเอาขึ้นไปทางบ้านนะคะ คนเยอะค่ะ
ผีมันไปอยู่ป่าช้า นั่นแหละมันอยู่
ค่ะ ตอนนี้พระกำลังฉันข้าวอยู่นะคะ
คำเขาไปตั้งวัดซื่อละ บูใครแน่เหรอวะอัน
เออ อยู่แท่นั้น
บรรยากาศภายในวัด
นั่นแหละก็ถามในกองเพิ่นแหละ เพิ่นรู้จักนำ
โอ้ หลวงปู่ที่เป็นเจ้าวัด
ในกองซื้อคำบ้านเขาเลยที่ยัง
บ้านเขาก็แล้วว่าเรื่องว่า ปีนึงก็มีลงเนาะ
เออ 10 ปีเมื่อเดือนหนึ่ง
10 ปีมีเทื่อเมื่อเทื่อหนึ่ง
<laughs>
มีได้แล้วค่ะ
บรรยากาศภายในวัดนะคะ
คำผีมีได้แล้วค่ะ
เราตายตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
ผีแล้วผู้เจ้าได้
ให้พระท่านฉันภัตตาหารก่อนนะคะ แล้วก็ไป
ตายอยู่บนเขาก็ตาย
ไปดูทางขึ้น เป็นวัดหลังเก่านะคะ อยู่ที่นี่เป็นหอฉันนะคะ เป็นหลังเก่าค่ะ จะมาขึ้นบนนี้ก็จะเป็นทางพระขึ้น
โย แต่ว่าเราวิตายจะได้สู
ยานะว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วยาที่พาไปฉีดยา
นี่นะคะ พระกำลังฉันภัตตาหารเช้าอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปเดินดูรอบๆ วัดนะคะ
ตายสามแล้วลูกวัด
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ วันนี้แม่บุญถินนะคะ มาลงมาทำบุญที่วัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ พระก็กำลังฉันภัตตาหารเช้านะคะ
คนไหนที่ยังไม่เกิดยังไม่หลุดพ้นนะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
จักไปทางเลิกเฮือนยาก็มีจักว่ะ คำบอกอยู่ว่า